นี่มีนี่ด้วยนะครับคืออะไรรู้ไหมมีเบอร์ฉุกเฉินให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดอะไรขึ้นโทรหาเราเลยนี่ครับ ผู้ช่วยส่วนตัวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ที่แรกแม่ก็บ่เชื่อดอกว่ามันจะได้อีหลีบ่มันใบสิบลูกก็เลยว่าแม่ถ้าแม่บ่เชื่อก็ต้องพาไปเบิ่ง
เกษตรกรสิบไร่ครับรับรถเรียบร้อยไม่อยากคุยมากสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลยครับป่ะตอนนี้เดินทางมาจากไหนจ๊ะ
มาจากหนองบัวลำภูค่ะ
น้องบัวเนาะเป็นอย่างคือตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่ครับ
จ้าหนองบัวลำภู ก็เห็นลูกชายบอกให้ฟังลูกชายแนะนำมาก็คือว่ามันอิหยังปลูกหมูสั้นดี
อ่า
แล้วก็การแนะนำของเซลล์ของอิหยังก็ดีจ้ะ
แมนบอกครับผมเซลล์ดูแลดีป่ะอยู่นี่
จ้ะ จ้ะดีเลยดีจ้ะ
แล้วเป็นยังได้ได้โปรโมชั่นอย่างบ่นี่
อันนี้ก็
ได้เอาแบงค์สีมาป่ะ
เอามาจ้ะ
เอามาทำอะไรจ๊ะ
เอามาออกรถจ้ะเป็นจ้ะ
อ่า ก็คือใช้สิบบาทออกรถได้เลย
จ้ะ
ก็ตามโฆษณาเลยนะครับแล้วคันนี้สี่แสนกว่าเองออกใหม่ก็ประมาณเกือบหกประมาณหกนะ
จ้ะแต่ว่าที่แรกแม่ก็บ่เชื่อดอกว่ามันจะได้อีหลีบ่มันใบสิบลูกก็เลยว่าแม่ถ้าแม่บ่เชื่อก็ต้องพาไปเบิ่ง
ประมาณนี้ เราเป็นยังไงแบบนี้
จ้ะก็ได้อยู่จ้ะ
ตามโฆษณาเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ออกยากวะแม่
กับก็บ่ยากจ้ะ
คนค้ำเลย คนค้ำได้ใช่ปะ
บ่จ้ะ
ก็ซื้อผู้เดียวเลยเนาะ
จ้ะ
อันนี้แม่เฮ็ดอาชีพเกี่ยวกับอย่างครับ
เฮ็ดนาจ้ะ
เฮ็ดหน้าเนาะแม่เนาะอ้าว
จ้ะปลูกอ้อยเฮ็ดนาปลูกอ้อย
เออนะครับโอเคครับแม่วันนี้เราขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงอ่ามาที่บอกนะฮะสิบไร่ไปที่ไหนก็ไม่ผ่านนะมานี่มาก็ไม่รู้ว่าผ่านไม่ผ่านอ่ะรับรถละ
จ้ะ จ้า
ตึงไม่ได้ตึงมันดึงเองนะครับนี่เป็นไงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับไฟ daylight มาอย่างหล่อเลยก็ตัวใหม่ป้ายแดงครับของไม่ต้องรอซื้อคนเดียววันเดียวอนุมัติไม่ต้องค้ำนะครับอ่าให้ดูครับยางโยโกฮาม่าโอ้ยมีชื่อ เอฟ ซี ด้วยนี่ นี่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 ให้ดูครับให้ดูนี่นี่ นี่มีนี่ด้วยนะครับคืออะไรรู้ไหมมีเบอร์ฉุกเฉินให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดอะไรขึ้นโทรหาเราเลย นี่ครับ ผู้ช่วยส่วนตัวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ซื้อรถกับป๊อปแถมเลขาให้ด้วยถ้าลูกค้ากำลังมองหารถมือสองสภาพป้ายแดงปะแถมมี warranty ศูนย์เหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยแต่ออกโคตรง่ายซื้อคนเดียวกันและใช้เงินโอนแค่สิบบาทติดต่อมาเลยครับที่ แอท เก้าเก้าเก้า เอ็น อ่ะเงื่อนไขนี้สิบคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาว่า ออกง่าย